สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว กองทัพตั๊กแตนจ่อบุกไทย ชาวเน็ตเตรียม ซอสพริกไทยพร้อมรบ ก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม เอาละครับ มาเข้าเนื้อหาข่าวดีกว่า ข่าวฝูงตั๊กแตนที่กำลังเล่นงานพืชผลทางการเกษตร ในประเทศอินเดีย เนปาล และกำลังเดินทางมายังลาว คาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมาไทยในไม่นานนี้ แต่คราวนี้ต้องเจอนักรบชาวไทย พริกไทยมาซอสพร้อมรอต้อนรับ แฟนเพจ Facebook ดราม่า-แอดดิก ได้โพสต์ในประเด็นดังกล่าว พร้อมระบุว่า ตั๊กแตนปาทังก้าเคยระบาดในไทยช่วง พ.ศ. 2525 ถึง 2530 หลังจากนั้นก็โดนรับประทานเรียบ ตอนเด็กๆจ่าทันช่วงปลายๆของการระบาดพอดี จำได้ว่าตั๊กแตนทอดสมัยนั้นต่างกับยุคนี้มาก แบบคนละเรื่องเลย ทั้งนี้เนื่องจากเนื้อตั๊กแตนโคตรอวบอิ่มชุ่มฉ่ำ ข้างนอกกรุบกรอบเคี้ยวเพลิน โดยเฉพาะขามันนี่ชอบมาก ถึงกินแล้วคันคอก็ตาม แต่เป็นส่วนที่จ่าชอบที่สุดละของตั๊กแตนทอด นึกถึงรสชาติสมัยนั้นทีไร น้ำลายหกทุกที สุดยอดมากๆ ขนาดทุกวันนี้หากินตั๊กแตนทอด หรือแมลงอื่นๆทอด ยังไม่อร่อยเท่าสมัยนั้นเลย พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวกันไว้ก็ดี เพราะมีโอกาสที่การระบาดของปาทังก้าแบบสาหัสที่อินเดีย ซึ่งตอนนี้เข้าลาวแล้ว อาจจะมาถึงไทยก็ได้ ถึงตอนนั้นเราต้องแสดงพลังคนไทย พร้อมใจกันรับประทานให้หมดสิ้นไปอีกรอบ อย่างไรก็ตาม มีชาวโซเชียลได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันดังนี้ บางสิ่งที่หายไป ถ้าตั๊กแตนเข้า Google ได้นะ มันคงบินอ้อมประเทศไทยแน่ๆ ถักตาข่ายดักรอแล้วนะมาไวๆ กินแต่ตัวเล็กๆมานาน10 ปีแล้ว เคยกินตอนเด็กๆ ครั้งแรกที่สนามหลวง โคตรอร่อยพ่อพาไปเล่นว่าว แล้วมีคนขายตั๊กแตนทอดกินแล้วติดใจเลย อิสลา ถาวร ลังกิต โพสต์ว่าผ่านมาสองประเทศ ขุนมาเต็มที่มาถึงไทย อ้วนพอดีคำ อาชาลิยา บุญญากิติ โพสต์ว่า นางตั๊กแตน ถ้าแกคิดจะบินอพยพกันมา ควรดูขวดซอสแม็กกี้ในมือพวกฉันเอาไว้ อย่าหาทำ แหม่มทัวร์โพสต์ว่า จากที่อ่านคอมเมนต์แล้ว ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลกับปัญหานี้ ประชาชนทุกส่วนภาค พร้อมใจกันรับมือเป็นอย่างดี สมปอง ชัยพัฒน์ภูวดล โพสต์ว่า ถ้าเข้ามาประเทศไทยนะ ตั๊กแตนกลายเป็นอาหารอันโอชะแน่ๆ ขนาดหอยเชอรี่ที่ว่าร้ายๆ ตอนนี้ถึงขนาดต้องเพาะหอยเชอรี่ขายส่งร้านส้มตำแล้ว กัจฉธนพรหม สุขยืน โพสต์ว่า ปีที่แล้วก็ระบาดในไร่อ้อย จังหวัดอุทัยธานี บ้านผมนะครับ มันชอบใบอ้อยมาก สุดท้ายตกกลางคืน ชาวบ้านแห่กันไปจับ ทั้งทอดกิน ทั้งขาย สนุกสนานกันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ